ไพ่ใบแรกของคนวันศุกร์นะคะเด็กถือดาบไพ่ใบที่2เด็กถือไม้เท้าไพ่ใบที่3 3ถ้วยเฉลิมฉลองไพ่ใบที่4 6 7ไม้เท้าไพ่ใบที่50เหรียญทองโอ้คนวันศุกร์การเงินเริ่มสะพัดเริ่มโชคดีแล้วเนาะนะคะคนวันศุกร์ที่แรกนะเป็นเด็กถือดาบทำไมคะบางคนอาจจะเจอเรื่องไม่ดีเนาะเจอข่าวไม่ดีเจอที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่เรื่องร้ายๆมีแต่เรื่องไม่ดีเจอแต่ข่าวไม่ดีมานะคะตอนนี้ทำไมคะสิ่งดีๆเริ่มเข้ามาแล้วเห็นไหมคะไพ่ใบต่อไปเป็นเด็กถือไม้เท้าเพราะฉะนั้นข่าวไม่ดี หมดไปแล้วเริ่มมีข่าวดีเข้ามามี3ถ้วยเฉลิมฉลองมีไพ่ของการ7ไม้เท้าคือ1ไม้เท้าสู้กับ6ไม้เท้าเพราะฉะนั้นตอนนี้ใคร สมัครงานรองานไม่ต้องกลัวนะแต่มีคู่แข่งนะแต่มีเกณฑ์ชนะคู่แข่ง10เหรียญได้งานดีได้เงินดีบางคนถามว่าช่วงนี้หนูจะได้เลื่อนตำแหน่งไหนจะได้ปรับเงินเดือนไหมมีเกณฑ์ได้ปรับเงินเดือนแต่มันมีคู่แข่งเพราะฉะนั้นการทำอะไรก็ตามเนี่ยเมื่อมีคู่แข่งเราต้องขยันมากขึ้นเป็น2เท่านะคะอยากให้เขาปรับเงินเดือนเราก็ต้องขยันทำงานมากขึ้นใครอยากที่จะได้งานก็ต้องทำไมคะสมัครงานหลายๆที่นะคะก็ต้องมีการต่อสู้แข่งขันในกับคนอื่นแต่มีสิทธิ์ที่เราจะชนะในที่สุดโชคลาภโชคลาภมาจากไหนคะโชคลาภก็มาจากการทำงานแต่ส่วนใหญ่นี้โชคลาภมาจากการทำงานเนาะนะหรือว่าเด็กนำโชคนำลาภมาให้เพราะเป็นไพ่เด็กทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะโดยเฉพาะคราวนี้ตอนนี้มีคนถามว่าจะมีลูกมีน้องไหมไพ่อย่างนี้ขึ้นมาเนาะสามถ้วยฉลองติดกับไพ่เด็กเนี่ยมักจะหมายถึงว่ามีเกณฑ์ที่จะมีน้องเนาะมีเกณฑ์มีลูกและโชคดีด้วยเพราะว่ามีลูกแล้วทำไมคะมี10เหรียญทองแสดงว่าคุณมีลูกแล้วคุณจะโชคดีเนาะเกิดปีมังกรทองซะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์นะปีนี้การเงินเริ่มสะพัดมาแล้วนะขยันทำงานหน่อยนะคะ ขอให้โชคดีคนวันศุกร์นะคะเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ